เดี๋ยวปั่นจักรยานมาพ้อกลุ่มเด็กน้อยพอดีเลยให้เขาปั่นไปก่อนนะคะ เด็กน้อย สั้นใดแต่ว่ามีลูกเพื่อนบ้านไปอยู่ในหันพร้อมเพื่อเห็นนะคะจำได้ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งค่ะทุกคน จริงๆแล้วไม่ต้องถึงร้านแล้วนะคะ อยู่นี่เวลาปั่นจักรยานเขาต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะทุกคนเพื่อล้มเกิดอันตรายอหย่างสินะคะอ่าจะได้ป้องกันเอ่อหัวเขานำนะคะนะคะทุกคนจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ แต่ต้องรีบปั่นค่ะมี จักรยานเด็กน้อยปั่นกันค่ะ เยอะย่องนะคะโอ้นกนกนกเยอะย่องหน่อยนะคะว่าโอ้ยพวกเจ้าจะเป็นเก่งเนาะ ครูก็เลยบอกว่าแม่นแม่นแม่นเขาเก่งมากเลย เด็กน้อยหลายคนนะคะครูก็เลยช่วยกัน เยอะมากเลยค่ะทุกคน เป็นเด็กน้อย สั้นป สี่ปห้านี่แหละไม่แน่ใจ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนตอนเช้าเดี๋ยวบ่ได้ปั่นถนนเส้นนี้มาโดนแล้วค่ะปกติจะปั่นเส้นในเมืองอะค่ะเพราะว่าใช้เวลาไกลกว่ากัน เนี่ย สนุกมากๆเลยทุกคนก็ชอบ เวลาที่เราปั่น จักรยานเราได้เห็นบรรยากาศนะคะสวยงามชื่นใจ ซอยบ้านนี่ก็จะติดกับแม่น้ำนะคะ ก็จะขึ้นไปก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศในเมืองของเรา แต่เช้าแบบนี้ไม่ชอบเพราะว่าบ่ค่อยมีคน เมื่อก่อนก็จะออกวิ่งทุกมื้ออะค่ะก่อนเริ่มงาน แล้วตอนนี้ไปเฮ็ดงานเช้านะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้วิ่งตอนเช้า ค่ะ คุยกันใหม่นะคะ เย้ค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านมารีดผ้าค่ะทุกคน ผ้ากองเท่าหัวเลยค่ะ เปรียวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเราชมช่องเปรียวสวีเดน เปรียวเลิกงานแล้วนะแม่คะกำลังจะกลับบ้าน แฟนเปรียวก็เลยเดินมาบอกว่า ฉันใกล้เสร็จแล้วท่าฉันแน่จังกลับพร้อมกัน เปรียวกำลังจะกลับบ้านนะแม่ค่ะมื้อนี้ไปเฮ็ดผิดเด้ทุกคนลูกค้า อันมาซ้อนกันนะแม่ค่ะเปรียวบอกว่าเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วอีกประมาณสิบห้านาทีเดี๋ยวฉันกลับมาว่าซั่นบัดนี้มันปกติเปรียวจะรับลูกค้าคนสุดท้ายสี่โมงครึ่งนะแม่ค่ะแล้วก็นวดเสร็จเปรียวก็จะทำความสะอาดกว่าจะได้กลับบ้านก็หกโมงสินะคะเอ่อบัดนี้ลูกค้านะคะอืมเปรี้ยวเนี่ยส่งเขียนผิดหาลูกค้าว่าสี่โมงบัดลูกค้ามาสี่โมงเปรี้ยวก็เลยเอ้าเปรี้ยวเบิ่งเวลาผิดนี่นาไปว่าสิอันอีกประมาณยี่สิบนาทีแล้วไปว่าสิท่าได้บ่เพิ่นบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่บัดนี้ส่งข้อความเพราะว่าเปรี้ยวนวดเสร็จแง้มเบิ่งข้อความฉันฉันบ่ท่าเด้อฉันกลับบ้านอิหยังสินะแบบส่งมาเบิ่งว่าเปรี้ยวเป็นคนเขียนผิดเปรี้ยวก็เลยโอเคเปรี้ยวขอโทษเปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ลางเที่ยนะคะทุกคนลูกค้าแบบอ่าเปลี่ยนเวลาบ่อยนะแหมค่ะแล้วก็ในปฏิทินของเปรียวมันมันเลื่อนมันใช้มือเลื่อนในมือถือนะแหมค่ะแล้วสงสัยหัวนิ้วโป้เปรียวไปจิ้มเวลานะคะแล้วมันเลยเฮ็ดให้ตารางคลาดคลาดเคลื่อนนะแหมค่ะแล้วก็ปกติเปรียวเคยชินกับเวลาสี่โมงครึ่งนะคะวันนี้สงสัยไปเลื่อนจั่งใดบุลูกค้าก็เลยมาผิดเวลามาก่อนเวลาแล้วเขาบ่ท่าแล้วมื้อนี้มันเป็นอากาศดีพร้อมนะคะยี่ ยี่สิบเจ็ดองศาสงสัยก็อยากฟ้าวกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะเว้าเว้าก็เว้าเนาะเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาบอกว่าขอเวลาใหม่ได้บ่เปรียวก็เลยเปรียวขอโทษเด้อที่เปรียวเฮ็ดเวลาผิดเปรียวเลยว่าจั่งซี้ฉันฉันในในปฏิทินของเปรียวในมือถือน่ะมันเป็นสี่โมงครึ่งเพิ่นมาตอนสี่โมงซี้นะคะแล้วเปรียวนวดลูกค้าอยู่คนหนึ่งซี้นะคะเปรียวนวดตั้งแต่เอ่อบ่ายสามโมงห้าสิบนะคะเปรียวก็จะแล้วประมาณสี่โมงยี่สิบนะแม่ค่ะเพิ่นบ่รอนะคะลูกค้าผู้เฒ่ามานวดสามสิบนาทีนะคะเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนลางเที่ยถ้าลูกค้าเฮ็ดผิดเนี่ยเปรียวจะเป็นคนที่อะลุ่มอล่วยแต่ถ้าเปรียวเฮ็ดผิดเนี่ยเปรียวจะเจอลูกค้าหน่อยค่ะที่จะแบบว่าเอ่อเป็นแบบนี้จังซี้นะคะลูกค้าลางคนก็ถือคล้ายๆว่าเออบ่เอาละไปดีกว่าจังซี้นะคะแต่เปรียวก็เปรียวก็บ่ได้ส่งตารางเวลาให้ใหม่เพราะว่าเปรียวก็บ่ว่างคือกันค่ะ <laughs> คือคล้ายๆว่าคนเรามันเฮ็ดผิดพลาดได้แต่เปรียวขอโทษแล้วแล้วก็คือยี่สิบนาทีรอบ่ได้โอเคเปรียวเข้าใจแล้วเปรียวเองเปรียวก็บ่มีเวลาให้แล้วเพราะว่าตอนนี้เวลาเปรียวจองเต็มไปทั้งเดือนหน้าแล้วจังซี้นะคะเปรียวบ่มีเวลาแล้วแล้วก็หน้าร้อนเปรียวก็จะเฮ็ดงานน้อยลงเปรียวทำมาหลายปีแล้วแล้วเปรียวก็ทุ่มเทกับลูกค้าทุกคนเปรียวให้ทุกคนนะคะการที่เปรียวเฮ็ดผิดพลาดครั้งเดียวแล้วเฮ็ดให้เป็นแบบนี้ก็โอเค <laughs> เข้าใจ <laughs> ต้องยอมรับค่ะทุกคน การที่เราใจดีหรือการที่เรามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกคนบ่แม่นว่าทุกคนจะเห็นใจเราเวลาที่เราต้องการนะคะทุกคนบ่ได้เสมอไปนะคะกับฝรั่งแต่ฝรั่งลางคนเนี่ยก็น่ารักค่ะฝรั่งลางคนเนี่ย จองเวลาไว้แล้วแบบคล้ายๆว่าเปรี้ยวเฮ็ดพลาดเปรี้ยวเคยเฮ็ดพลาดน้อยครั้งที่เปรี้ยวจะเฮ็ดพลาดแต่เปรี้ยวเฮ็ดแล้วเปรี้ยวรู้สึกแย่นะคะเปรี้ยวรู้สึกแย่มากพอลูกค้ามางวดหน้าเปรี้ยวก็จะแถมเวลาให้สิบห้านาทีอิหยังจั่งซี้นะคะเปรี้ยวจะพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดจั่งซี้นะคะแต่ครั้งนี้เรารู้สึกแย่อยู่แล้วลูกค้ามาเป็นแบบนี้ก็ดีคือกันเปรี้ยวจะได้หาทางอะลุ่มอล่วยแบบว่าบ่เอาแล้วลูกค้าแบบนี้ <laughs> คือขี้เหนียวน่ะแหมค่ะแต่ก็อยากได้แบบของดีนะเว้าง่ายๆเนาะ <laughs> ทุกคนการทำงานแม่นซี้ค่ะทุกคนมันบ่ได้ perfect ทุกอย่างแล้วก็เราสิพลิกแพลงจั่งใดให้ให้มันมันมันง่ายจั่งซี้นะคะวันนี้เป็นวันที่เปรี้ยวเหนื่อยมากแล้วก็ร้อนมากแล้วก็เร่งรีบนะแหมค่ะทุกคนเปรี้ยวกลับบ้านเปรี้ยวก็ไปฟ้าวไปซักผ้าแล้วก็ฟ้าวอั่นรีดผ้าแล้วก็มาเฮ็ดงานแล้วเปรี้ยวปั่นจักรยานบ่ได้เลยค่ะมันร้อนแรงตอนเที่ยงนะคะเปรี้ยวก็เลยบอกแฟนมาส่งหม้องทำงานแหน่ไปว่าจั่งซี้นะคะเนี่ยค่ะทุกคนการทำงานของคนเราเนาะมันก็มีเรื่องให้เราต้องแบบอ่าต้องแก้ไขไปในแต่ละวันนะคะแล้วเมื่อวานเปรี้ยวก็ลืมโทรศัพท์โทรศัพท์ที่เปรี้ยวเล่น YouTube ตอบข้อความเพื่อนๆนะคะเปรี้ยวลืมไว้ที่ทำงานเด้อค่ะทุกคนเอ่อแล้วก็โทรศัพท์ที่เปรี้ยวมีอยู่ทุกวันเป็นโทรศัพท์อ่าสำหรับเฮ็ดงานน่ะแหมค่ะเปรี้ยวก็เอาโปรแกรมพวก Facebook Messenger อิหยังซี้ออกหมดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเปรี้ยวเห็น Messenger จั่งซี้เปรี้ยวอยากเข้าไปเบิ่งเปรี้ยวอยากเข้าไปเล่น Facebook เปรี้ยวอยากไปเล่น Instagram เปรี้ยวก็เลยเอาออกหมดเลยค่ะทุกคนเอาไว้แค่ YouTube เวลาเปรี้ยวโหลดวิดีโอเท่านั้นนะคะทุกคนบางครั้งนะคะทุกคนเปรี้ยวเล่นหลายแล้วมันมันเสียเวลาสำคัญในชีวิตของเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวมีหลายอย่างที่ต้องเฮ็ดแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเล่นเพลินน่ะแหมค่ะทุกคนลางเที่ยก็เมื่อคืนนะคะมีหยังให้เราคิดจนดึกดื่นนะคะเปรี้ยวค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะทุกคนเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าวิถีชีวิตในเมืองนอกเป็นแบบใดการทำงานเราเจออิหยังหลากหลายเราแก้ไขจั่งใดในแต่ละวันนะคะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็ผิดพลาดทุกวันนั่นแหละค่ะทุกคนมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เราต้องเคลียร์น่ะแหมค่ะต้องต้องแก้ไขบ่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวคู่ชีวิตบ่ว่าจะเป็นที่ทำงานโดยเฉพาะทำงานคนเดียวทุกคนแล้วช่วงนี้นะคะเปรี้ยวเปลี่ยนปฏิทินบ่อยแล้วก็ลูกค้าลางคนก็เว้าง่ายๆเขาเฮ็ดงานด้านเขาเป็นพยาบาลเขาก็เปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วจั่งซี้นะคะเดี๋ยวเปรี้ยวอีกเปรี้ยวก็ต้องคือมันมันต้องเฮ็ดอิหยังให้ลงตัวจั่งซี้นะคะลางเที่ยก็ยากหลาย <laughs> แต่ก็พยายามแก้ไขไปนะคะทุกคนอ่านั่นแหละค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องเปรี้ยวสวีเดนเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย